สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 289 เรื่องแจ้งจิตเห็นญาณอยู่ที่มีไม่มี ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ องค์เดิมแห่งญาณตนก็คือ วิถีแยบยลของญาณตน วิถีแยบยลของญาณตน คือไม่มีวิถี เรียกว่าวิถีแยบยล มีวิถีเรียกว่าวิถีแห่งจิตใจ ญาณตนของพวกเรามาจากหลักธรรมสากล แบ่งภาคลงมา มันคือสภาวะดั้งเดิมที่เป็นความว่างแท้แยบยลมี เป็นลักษณะที่แท้จริง พวกเราจะกลับคืนสู่องค์เดิม จำเป็นต้องยอมรับผิด และพวกเรามีอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น ล้วนคือความมีที่ดี หรือความมีที่ดีและชั่ว สิ่งที่พวกเราจำทุกจุดสำคัญของมัน พวกเราล้วนจำความมีที่ดี จำความมีที่ดีและชั่ว ข้างในความมี มีผลกรรมตอบสนอง การเกิดตายของเธอ การเวียนว่ายของเธอ กรรมสนองของเธอ และปัจจัยเกิดปัจจัยดับของเธอ ล้วนหยุดไม่ได้ พวกเราต้องเข้าใจ ไม่ว่าเรื่องใดที่อยู่ในโลกนี้ สิ่งที่สามารถจำ สิ่งที่เธอเคยจำ ล้วนคือรูปและวิถี มีเสียงและรูปลักษณ์ เธอจึงสามารถจำ อนันตชาติมาล้วนจำเสียงและรูปลักษณ์ เธอไม่สามารถจำสิ่งที่สาม เสียงและรูปลักษณ์คืออะไร ก็คือวัตถุ เพราะสามารถรับผลกระทบ สิ่งที่เธอคิดถึงได้คือวัตถุ สิ่งที่เธอสามารถพูดถึง สิ่งที่เธอสามารถจำ สิ่งที่เธอสามารถใช้ ทั้งหมดคือวัตถุ วัตถุนี้มันให้เธอใช้ มันไม่ให้เธอเอา ถ้าวัตถุเป็นความมี ฟ้าดินก็เคลื่อนไหวไม่ได้ พวกเราต้องรู้แจ้ง พวกเราต้องรู้ว่าฟ้าดินจักรวาลทั้งหมดมีไม่มีว่างไม่ว่าง อยู่ในอัตตารับรู้ พวกเราไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด ไม่สามารถออกห่างจากอัตตารับรู้ข้างในความว่าง ความว่างไม่เคยเกิดตาย ไม่เคยมา ไม่เคยไป ไม่เคยเวียนว่าย เพราะสภาวะที่พวกเราจำอยู่ข้างใน เปลี่ยนแปลงปรากฏรูปลักษณ์ผลกรรมสนองของเธอ เพราะสภาวะที่เธอจำเป็นความมี แต่ไม่ใช่มีไม่มี ตัวอย่างเช่น สมมุติตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืน เธอจำอะไร ล้วนจำความมี แล้วอนันตชาติ อวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุดของพวกเรา ล้วนจำความมี ก่อเกิดความทุกข์ตอบสนอง ความสุขตอบสนอง ก่อเกิดกฎแห่งกรรมตอบสนอง เห็นความมีก็มีกฎแห่งกรรมแล้ว ความมีอันไหนบ้างไม่เกิดรูปลักษณ์ผลกรรมสนองของเธอ ทุกสภาวะ ทุกการเกิดใจ ทุกความคิด มันล้วนคือมีไม่มี จำอยู่ในอัตตารับรู้ ล้วนคือมีไม่มี เช่น ตอนนี้เธอจำรูปลักษณ์บนท้องฟ้า เธอจำไว้ที่ไหน จำในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง แต่ว่ารูปลักษณ์บนท้องฟ้า ไม่มีรูปไหนไม่ใช่มีไม่มี เธอจำรูปลักษณ์ทั้งปวงคือมีไม่มี เธอก็สามารถหลุดพ้น สามารถตัดความทุกข์ ตัดความกัดกลุ่มได้ เธอก็เข้าถึงมหาว่าง มหามี ไม่มีที่ใดไม่ว่าง ไม่มีที่ใดไม่มี รูปลักษณ์ทั้งปวง ถ้าไม่ใช่มีไม่มี มันจะไม่เกิดประโยชน์ใช้ มันไม่สามารถเป็นวิถีแยบยลไร้ขอบเขต ไม่สามารถเอามาใช้งาน มันก็ตายนิ่งอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราทุกการกระทำ ทุกท่าทางการเคลื่อนไหว ทุกการเกิดใจ ล้วนคือมีไม่มี ไม่มีหนึ่งความมี ถ้ามีหนึ่งความมี มันก็ถูกบีบแน่นตาย ก็เคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะมีไม่มีคือสภาวะดั้งเดิม ลักษณะแท้จริงของพวกเรา ประสิทธิภาพของผลการกระทำ ออกห่างจากมัน พวกเราก็เกิดผลกรรมสนอง กลายเป็นมี ไม่ใช่มีไม่มีเสียแล้ว เมื่อมี ก็จะคล้องผลกรรมสนองของเธอ ดังนั้น เธอจำรูปลักษณ์บนดิน รูปลักษณ์บนดินล้วนคือมีไม่มี เช่น รูปลักษณ์พืชที่มีการเจริญเติบโตงอกงาม รูปลักษณ์บนดินที่ไม่เคลื่อนไหว มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อม เสีย ผุพัง แล้วว่าง ส่วนคนเกิดแก่เจ็บตายว่าง มันไม่ใช่มี มันคือมีไม่มี ถ้าไม่มีมีไม่มี มันไม่สามารถหมุนเวียน มันไม่สามารถเกิดประโยชน์ใช้อีก มีไม่มีเป็นรากฐาน มันไม่ใช่วิถี มันไม่ใช่เกิดจากจิตใจ เช่น อ่านหนังสือ จำในหนังสือ ล้วนคือมีไม่มี ไม่ใช่ความมี ดังนั้นจำมีไม่มี มันจึงสามารถใช้ได้อย่างพลิกแพลง จึงสามารถผันแปรการยึดติดของพวกเรา ทุกแหล่งที่มาของมัน ทุกสภาวะ ทุกการเปลี่ยนแปลงออกมา ทุกสิ่งที่เห็นล้วนคือมีไม่มี ดังนั้นทั้งหมดอยู่ในอัตตารับรู้ ในอัตตารับรู้คือมีไม่มี เธอก็สำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกไปตั้งนานแล้ว แต่เพราะพวกเรายึดมี มีก็คือความลุ่มหลง กีดกั้น ไม่รู้ว่าสภาวะเหล่านี้ให้เธอใช้เท่านั้น ที่ไหนมีหนึ่งความมี เธอพูดสิ ทุกสิ่งอย่างทั้งปวงที่เธอมีล้วนคือมีไม่มี มันให้พวกเราใช้ แต่พวกเราอยากมี ก็เกิดมลทิน เกิดความโลภโกรธหลง เกิดของฉันขึ้นมา สิ่งนั้นให้เธอใช้ เธอยึดเอามาไม่ได้ มันไม่สามารถเป็นความมีได้ ดังนั้นทำไมพวกเราต้องเวียนว่าย เพราะยึดติดความมีจึงต้องเวียนว่าย มันไม่สามารถเป็นแก่นเดียวกับฟ้าดิน ฟ้าดินที่มีอยู่ สรรพสิ่งสรรพวิถีที่มีอยู่ หากเป็นความมี มันก็ขยับไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ สภาวะดั้งเดิมของมัน ธาตุแท้ของมัน คือมีไม่มี ดังนั้น ถ้าไม่มีมีไม่มี ไม่สามารถกลับคืนสู่จุดสมดุล หากพวกเรามี พวกเราก็ได้รับอุปสรรค ฉันรู้ ที่รู้นั้นคือมีไม่มี เธอมี มีก็รับทุกข์ เหมือนวัวตัวหนึ่ง ถูกผูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไปไหนไม่ได้ เหมือนตัวหนูวิ่งเข้าไปในเขาควายออกมาไม่ได้ เข้าได้ออกไม่ได้ ข้าพเจ้าได้ยกตัวอย่างแล้ว ทุกการกระทำ ทุกพฤติกรรม ทุกผลการกระทบ ล้วนคือมีไม่มี ถ้าไม่มี มีไม่มี ก็ไม่สามารถว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง คือหลักธรรมสากลแห่งการสรรสร้าง มีไม่มี คือองค์เดิมของพวกเรา ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด ไม่มีหนึ่งความมี ที่ไม่เผาไม่ฝัง เธอมีจึงต้องตายให้คนดู ต้องถูกเผา ถูกฝัง ต้องให้หนอนกิน ต้องมีน้ำเหลืองศพหยด ต้องรับเคราะห์ภัยในความว่าง ทำไมเรียกเคราะห์ภัยในความว่าง เพราะเธอมี ถ้าเธอมีไม่มี ก็ไม่มีเคราะห์ภัยในความว่าง มีไม่มีที่ไหนมีเคราะห์ภัย ก็เพราะอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส ก่อเกิดวิธีคิดความมีเป็นการส่วนตัว หลักธรรมสากลไม่มีความมี ล้วนคือมีไม่มี ให้เธอใช้ตามความต้องการอย่างเป็นธรรมชาติ เธอใช้ได้เต็มที่ ฟ้าดินกว้างใหญ่ไพศาล วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก้าวหน้า เธอเองก็ไปใช้ตามสบาย แต่มันคือมีไม่มี ยึดครองไม่ได้ ทันทีที่เธอยึดครอง เธอก็มีผลกรรมตอบสนอง เอาก็คือวาง วางก็คือเอา เธอไม่เอาแล้วจะวางอย่างไร เธอไม่วางแล้วจะเอาอย่างไร มันคือหนึ่งไม่ใช่สอง พวกเราทำเรื่องราวอะไร ทำงานอะไร ล้วนมีไม่มี หยุดไม่ได้ มันอยู่ตลอดกาล แยกจากกันไม่ได้ ล้วนอยู่ในอัตตารับรู้ แล้วทำไมเธอทุกข์ ทำไมเธอกังวล ทำไมไม่มีเหตุผล เธอไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีและความถูกต้องตามหลักการ เพราะเธอยึดติดความมีที่เป็นความโลภโกรธหลง สิ่งนั้นเป็นมีไม่มีตามกฎของธรรมชาติ มันให้เธอใช้อย่างคล่องตัว ไร้จุดเริ่มต้นมา คนที่ตายแล้วไม่มีสักคนที่เอาได้หนึ่งวิถีหนึ่งรูปลักษณ์ ทุกวิถีล้วนมีไม่มี ทุกรูปลักษณ์ล้วนมีไม่มี ถ้ามีนั่นเรียกว่ายึดติดวิถี ถ้าหากมีรูปลักษณ์นั้นเรียกว่ายึดติดรูปลักษณ์ นั่นก็คืออนันตชาติก็จะมีน้ำเหลืองศพหยด ทุกวิถีล้วนมีไม่มี มันไม่สามารถไม่มี ไม่สามารถมี ทุกรูปลักษณ์ล้วนมีไม่มี มันมีการเจริญเติบโต มันมีไม่มีว่างไม่ว่างเจริญเติบโต มีการขับเคลื่อนการทำงาน การทำหน้าที่ของมัน จิตญาณตนของพวกเราก็มีไม่มีว่างไม่ว่างเช่นกัน พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเรา พวกเราเป็นตัวแทนพระอาจารย์มาถ่ายทอดธรรม ถ่ายทอดธรรมอะไร ถ่ายทอดข้างในความว่าง อัตตารับรู้มีไม่มี จุดเป้าหมายแค่เรียกพวกเราแจ้งเห็นญาณ เรียกเธอมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่ได้เรียกเธอไปทำเรื่องอื่น ยังมีเรื่องอื่นอีกหรือ สภาวะทั้งปวงก็ต้องการเรียกเธอกลับคืนสู่มีไม่มีว่างไม่ว่าง นี่เรียกว่าความหมายที่แท้จริง เรียกว่าดั้งเดิมเดิมที ไม่มีอย่างอื่นที่พูดเสียมากมายน่าตกใจ พระวิสุทธิอาจารย์มาถ่ายทอดธรรม บอกเธอว่า เธอมีจิตญาณดั้งเดิม เธอรู้ไหม จิตญาณเธอคือธาตุดั้งเดิม คือต้นธาตุ คือต้นกำเนิด นิ้วชี้ของฉัน ฉันชี้ดวงจันทร์ ดวงจันทร์อยู่ในสิ่งรับรู้ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง พวกเราบำเพ็ญปฏิบัติ อุทิศเสียสละ ทั้งเหนื่อยยากลำบาก ไม่ใช่เพื่อความมี ความมีจะทำให้ต่อสู้แย่งชิง จะเห็นแก่ตัว มีอคติ เพราะไปจับยึดความมี เห็นความมีก็มีผลการตอบสนอง เธอรู้ไหม แล้วเธอทั้งวันหลงอยู่ในความมี ก็จะสูญเสียความหมายของการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม เธอก็ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายผู้อื่น พวกเราลองแจ้งดู ข้าพเจ้าได้บอกแล้ว หนังสือทั้งปวง เสียงรูปลักษณ์ทั้งปวง มีความหมายที่ไม่เหมือนกัน ล้วนคือมีไม่มี ถ้าเธอไม่มีมีไม่มี ก็ไม่สามารถคืนสู่ศูนย์ เธอยังอยู่ในกฎแห่งกรรม ไล่ตามกฎแห่งกรรม เกิดใจเกิดความคิด ล้วนคือกฎแห่งกรรม มีเพียงคืนสู่มีไม่มี จึงไม่ลุ่มหลงในกฎแห่งกรรม สภาวะและการกระทำทั้งปวง ล้วนอยู่ในอัตตารับรู้มีไม่มี นานแค่ไหน ก่อนฟ้าดิน สามารถจำก่อนฟ้าดิน พวกเราสามารถจำรูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์วิถี พวกเราสามารถจำรูปลักษณ์สิ่งของ รูปลักษณ์เรื่องราว รูปลักษณ์ชื่อ จิตญาณของพวกเราอยู่ก่อนสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่พวกเราสามารถจำได้ทั้งหมด อยู่ข้างใน คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง แต่เธอมี เธอก็ตีตัวเองและตีผู้อื่น ตีตัวเองสองที ตีผู้อื่นหนึ่งที ไม่ใช่ตีครั้งเดียว ตีไร้ขอบเขต ตีจนเธอมีไม่มีไม่ถดถอย จึงไม่ต้องตี พวกเราแสวงธรรมก็คือแสวงมีไม่มีไม่ถดถอยเท่านั้นเอง ไม่มีเรื่องอื่นที่สับสนวุ่นวาย เรียกคนอื่นแจ้งเห็นญาณ เรียกคนอื่นหลุดพ้น เรียกคนอื่นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด เรียกคนอื่นแจ้งจิตเห็นญาณ อยู่ที่มีไม่มี เธอขาดซึ่งมีไม่มีจะแจ้งจิตเห็นญาณได้อย่างไร เป็นเรื่องตลก พวกเราออกห่างจากมันไม่ได้ มันคือสภาวะดั้งเดิมของพวกเรา มีไม่มีว่างไม่ว่าง คือสภาวะดั้งเดิม มันอยู่ในฟ้าปางหลัง พวกเราอยู่ในฟ้าที่เป็นรูปลักษณ์ จากรูปลักษณ์ผันรูปลักษณ์ จากยึดติดรูปลักษณ์ผันจนไม่ยึดติดรูปลักษณ์ รูปลักษณ์นี้เรียกว่ารูปลักษณ์มีไม่มี วิถีนี้เรียกว่าวิถีมีไม่มี ล้วนอยู่ข้างในอัตตารับรู้ผัน อัตตารับรู้ของฉันแข็งมาก เหมือนก้อนหิน ก้อนหินอยู่ข้างใน กฎแห่งกรรมก็ใหญ่แน่ ก้อนหินมันแข็งแกร่ง เรียกว่าอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส อัตตานี้ต้องผันเป็นมีไม่มี เป็นอัตตาแยบยล ไม่ใช่เป็นอัตตาที่เป็นความมี อัตตาที่เป็นความมี มันเหมือนก้อนหินใหญ่โต เป็นก้อนน้ำแข็งที่ใหญ่มาก ดังนั้นพวกเราทำอะไรอะไร ไม่สามารถออกห่างจากอัตตารับรู้ อนันตชาติมาทุกวินาทีทุกนาที พวกเราไม่สามารถห่างจากอัตตารับรู้ ออกจากอัตตารับรู้ เธอจะเคลื่อนไหวได้อย่างไร เธอจะทำอย่างไร แต่อัตตารับรู้คือมีไม่มี ออกห่างได้อย่างไร เธอจะเดินจะกินจะทำงาน เธอก็ต้องมีอัตตารับรู้ทำหน้าที่อยู่ เขาไม่เคยหยุด เขาไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด เป็นเพราะพวกเราลุ่มหลงตาบอดไปยึดติดความมี อยู่ในจำนวน คิดจำนวน จะคิดอย่างไร เธอไม่คืนสู่ศูนย์ คืนสู่ศูนย์เรียกว่ามีไม่มี มีไม่มีแล้วก็ว่างไม่ว่าง นี่เรียกว่าแจ้งจิตเห็นญาณ คืนสู่สภาวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ทั้งปวงต้องคืนสู่ศูนย์ ถ้าไม่คืนสู่ศูนย์ บัญชีนี้ยุ่งเหยิง เป็นบัญชีมั่ว บัญชีสกปรก ในจิตใจสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง จิตใจไม่สงบ ไม่บริสุทธิ์ จึงไม่สามารถพูดสัจธรรม พวกเราพูดแต่เรื่องนามชื่อ รูปลักษณ์ บุคคล เรื่องราว สิ่งของ วิถี ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดตาย เรื่องที่เกี่ยวข้องการเกิดตายอยู่ที่มีไม่มี มีไม่มีอยู่ที่ไหน อยู่ที่อัตตารับรู้ มิเช่นนั้นเธอจะยกโทษให้อภัยได้อย่างไร เธอจะเมตตาได้อย่างไร การยอมรับผิดสำนึกคุณ การกระทำและพฤติกรรมทั้งปวงของพวกเรา จุดประสงค์ก็คือ ต้องการกลับสู่อัตตารับรู้ที่เป็นมีไม่มี โดยผันความมีแห่งอวิชชาผันเป็นมีไม่มี เมื่ออัตตารับรู้มีไม่มีแล้ว เธอก็สามารถแจ้งจิตเห็นญาณ แค่มีไม่มี ไม่ถดถอย เธอไม่ออกห่างจากมีไม่มี แต่ถ้าเธอออกห่างจากมีไม่มี ก็เผาอีก ฝังอีก น้ำเหลืองศพหยดอีก มาห้องคลอดอีก ไปห้องดับจิตอีก ดังนั้นหลักธรรมสากลยิ่งใหญ่มาก ก็คือต้องการช่วยคนหลุดพ้นจากการเกิดตาย แค่เรียกเธอแจ้งจิตเห็นญาณเท่านั้น ไม่มีเรื่องอื่นใดที่ยุ่งเหยิง พวกเราบำเพ็ญธรรมก็แค่ให้แจ้งจิตเห็นญาณ ยังจะมีเรื่องอื่นอีกหรือ นำพาเขาเข้าไปในความว่าง อัตตารับรู้มีไม่มีเท่านั้น ถ้ามีเธอก็ก่อเกิดผลกรรมตอบสนอง เธอลองแจ้งดู ท่ามกลางความว่าง ความมีอันไหนจะแขวนอยู่ได้ มันต้องมีไม่มี จึงสามารถรวมกับแก่นแท้ได้ จิตญาณตนของเธอว่างไม่ว่าง อัตตารับรู้ของเธอต้องมีไม่มี จึงสามารถรวมเป็นแก่นแท้เดียวกัน อยู่ชั่วนิรันดร์กาล อยู่ก่อนฟ้าดิน อยู่ข้างในความว่าง มันไม่ตาย ไม่มีเกิด ไม่มีตาย ไม่มา ไม่ไป ดังนั้นในอัตตารับรู้ต้องมีไม่มี จึงสามารถรวมกับจิตญาณตน ถ้าเป็นความมีก็รวมกับจิตใจ รวมกับวัตถุที่ปรากฏ รวมกับวิถีที่ยึดติดทั้งปวง เพราะฉะนั้นพวกเราต้องรู้ ต้องเข้าใจ สภาวะดั้งเดิม สภาวะเดิมทีของพวกเรา พวกเราอยู่ในฟ้าปางก่อน ว่างไม่ว่างมีไม่มี อยู่ในฟ้าปางหลัง มีไม่มีว่างไม่ว่าง มีไม่มีว่างไม่ว่าง อยู่ในฟ้าปางหลัง ว่างไม่ว่างมีไม่มี อยู่ในฟ้าปางก่อน นี่จึงคือสภาวะดั้งเดิมเดิมที นอกจากนั้นล้วนเกิดจากจิตใจ เพราะเดิมทีดั้งเดิมกับฟ้าดินสรรพสิ่งสรรพเรื่องสรรพวิถีเป็นหนึ่งลักรวมหนึ่งแก่นแท้ ทะลุทะลวงทั้งหมดไร้อุปสรรค นอกเหนือจากนั้นรวมกันไม่ได้ เพราะมันคือเฉพาะคนส่วนบุคคล ซึ่งเกิดจากจิตใจ เป็นวิถีหนึ่งที่เกิดจากจิตใจ อันนั้นก็ต้องกลับสู่มีไม่มีเช่นกัน เธอไม่คืนสู่ศูนย์ เธออยู่ในจำนวนตัวเลข จำนวนตัวเลขนั้นก็คือกฎแห่งกรรมตอบสนองของเธอ เธอคืนสู่ชะตากรรม ดังนั้นความมีทั้งหลายแค่ให้เธอใช้ เธอเอาไม่ได้ ในใจเธอจับความมีไว้ เธอจึงต้องตายให้คนดู มันคือหลักธรรมสากลไม่มีสิทธิพิเศษ วันนี้ก็ขอร่วมผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมกับพวกเราเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ขอองค์เดิมทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก